ทุกวันนี้นางก็ใส่แหวนแล้วทำอย่างเงี้ย
จับผมตลอดเวลาเหรอ
ตัดผมตลอดเวลา
เออ
เออะคุยโทรหาเพื่อน
อ๋ออ๋อติดคำมึงเออเออเออ
อยู่ดีติดขำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีครับก็
แสดงว่าครั้งนี้
นางก็มีสเปคแหวนอยู่
จริงเหรอแจ้งให้ทราบอีกแล้วเหรอ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งตั้งแต่เดือนไหน
แจ้งไว้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ
ก็คือให้รู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ยังไงบ้าง
แจ้งให้ทราบ
ยังไงสเปคยังไง
ก็มีเลือกเห็นอยู่นางก็แบบเออเธอทรงนี้มันสวยนะดีไซน์นี้มันสวยนะนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นเราก็อ๋ออ๋ออ๋อเออสวยจริงสวยจริงอะไรนู่นนี่นั่นก็แจ้งให้ทราบว่าประมาณไซส์เท่าไหร่นะอะไรอย่างงี้เราก็ตอบตอบโจทย์ตอบสนองให้
อันนี้อันนี้คือเขา
บอกทุกคนแล้วว่าข่าวดีมีทุกวัน
เออ
ทุกครั้งที่ถามผมว่าเมื่อไหร่ข่าวดีผมก็บอกข่าวดีมีทุกวัน
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคุณก็เห็นกันเองว่ามันเมื่อไหร่เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะผมอะไม่ได้รู้สึกกดดันจากคนถามหรอก
อ่า
เพราะท้ายสุดแล้วกดดันกูมาเถอะกูไม่ได้รู้สึกอะไร
แล้วเขาอะเขารู้สึกไหม
เขาอะเขารู้อยู่แล้วว่าเราอะจะขอเขาเขาเราคุยกันเรื่องนี้มันแล้วครับไม่ได้ไม่มั่นใจสำหรับเขามันไม่ใช่ความไม่มั่นใจความไม่รู้สึกว่าเอ่อเธอมั่นคงกับเราไหมไม่ใช่เรื่องนั้นเลยสำหรับเขาสำหรับเขาคือเพื่อครอบครัวสำหรับเขาเราก็ให้เกียรติครอบครัวเขาซึ่งเท่านั้นเลยครับครับ
อ่า
แสดงความยินดีด้วย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุกท่านมากครับขอบคุณครับครับ
เล่า moment ตอนนั้นนิดนึง
เอ่อ blank ครับคือแบบคิดไว้แบบนึงพอตอนทำมันแบบมันแบงค์หมดเลยพี่นึกออกปะคือมันแบบเราคือเหตุผลที่ผมเลือกที่บ้านใหม่เพราะว่าผมแค่รู้สึกว่ามันจะเป็นที่ที่เราจะสร้างอนาคตครอบครัวไปด้วยกันมันก็คือจะไปขอแบบเหมือนปกติที่ที่ขอก็แบบไปต้องชายหาดชวนเพื่อนไปเรารู้สึกว่ามันมันดูไม่ใช่เรายังไงไม่รู้อ่ะแล้วแล้วก็เลยคิดว่าอยากจะคือแล้วแล้วแล้วครอบครัวลี่ก็น่ารักมากอย่างแบบพี่เขยเอ่อสามีของพี่สาวลี่ก็บินมาจากเวียดนามเพราะเขาเป็นคนเวียดนามนะครับบินมาเพื่อมาเซอร์ไพรส์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คุณยายแม่ลี่เสียดายที่คุณพ่อลี่ไม่อยู่ด้วยแต่ว่าก็คือมีการเข้าไปขอก่อนแล้วเข้าไปขอคุณพ่อคุณแม่ลี่ก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่ลี่ไม่ได้ไปเอ่อแต่วันนั้นก็น่ารักมากคุณยายก็ไปแม่ผมน้องสาวผมน้องสาวผมเพิ่งบินกลับมาจากจีนพอดีวันนั้นพอดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็น moment ที่อบอุ่นครับเป็น moment ที่อบอุ่นเป็นการเห็นภาพครอบครัวจากสองครอบครัวมาเป็นหนึ่งครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นก็ผมไม่ขออะไรมากกว่านี้แล้วครับมันมันเป็นภาพที่เรามีความสุขมากแล้วก็ ดีใจครับ ดีใจ
บทพูดครับบทพูดตอนที่พูดเอ่ยกับเขาอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆไหมพี่ ผมจำไม่ได้เลยตอนเนี้ยเอาบอกตรงเลยนะ มัน blank อะเอ้า บิ๊กผู้ชายคนไหนเคยขอภรรยาแต่งงานไหมฮะตรงนี้ มัน blank หมดอะพี่ พี่อ้าวถ้าวันหนึ่งพี่จะทำนะ ผมเชื่อเลยนะ พี่เตรียมทุกอย่างไว้ กูเขียนเป็นบทเลยนะ พอไปทำจริงๆนะ ตอนจังหวะคุกเข่าลืมหมด เชื่อผมเถอะ ลืมหมด เพราะว่ามันเป็น moment ที่ มันมีความรู้สึกจริง มันเป็น authentic มันเป็นความรู้สึกที่ ครั้งหนึ่งในชีวิตแหละ และครั้งเดียวเท่านั้นนึกออกไหมคือเราก็แบบไม่รู้แบบ ลี่เองก็ลี่หลังจากพอทุกอย่างใช่ไหมลี่ก็มาบอกผมว่า เธอเราหูอื้อ เราก็ไม่ได้ยินเหมือนกันว่าเธอพูดอะไรไปบ้าง มันอื้อไปหมด มันแบบมัน blank มันอื้อไปหมดนึกออกป่ะมันก็แต่แค่ได้ยินคำว่า yes ก็พอแล้วครับ <laughs> ที่เหลือช่างมันนะ คือ will you marry me yes พอฮะ แค่นั้นผมพอแล้วฮะ ผมสบายใจแล้วครับ ใช่ครับก็
อ่ะด้วยความที่คบกันมานานแล้วเรื่องการขอแต่งงานมันทำให้คิดเยอะหรือว่าต้องซับซ้อนแค่ไหน
เอาดีๆเลยป่ะ มันรู้อยู่แล้วว่าเราจะแต่งกับคนนี้ แล้วเขาก็รู้อยู่แล้วว่าจะแต่งกับเรา
อ่ะ อ่ะ
มันเป็นแค่การ formality เฉยๆอะความที่มันทำให้มันเป็นอะ
อ่ะ
แต่เราคุยกันเรื่องการสร้างครอบครัวด้วยกันมานานมากแล้วครับ ไม่งั้นเราคงไม่ได้ที่จะซื้อบ้านด้วยกัน สร้างบ้านด้วยกัน เพราะมันเลยจุดนั้นไปนานแล้วครับแค่เราทำเพื่อให้เกียรติลี่ให้เกียรติครอบครัวลี่คุณพ่อคุณแม่และครอบครัวของลี่
อ่ะ
เพื่อให้มันเป็นเอ่อทางกฎหมาย ความเป็นจริง ให้มันประกาศให้โลกทราบว่า ผมมีเมียแล้วเขามีสามีแล้วนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็มองภาพไกลกว่านั้นแล้วครับ เรามองภาพเรื่องการสร้างครอบครัว เรามองภาพเรื่อง
อนาคต
เรื่องอยากให้ลูกเรียนแบบไหน อยากแบบอะไรคือเราคิดภาพไว้อันนั้นไว้ไว้ไว้นานมากแล้วครับ ก็ทำให้คิดน้อยลงนะ คิดไม่ได้ ก็คิดแต่ก็ไม่ได้แบบ คือรู้อยู่แล้ว รู้กันอยู่แล้วแค่มันเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ที่จริงในหัวมันมีความหวือหวามาเพราะอันนี้คือจากหวือหวาสู่ความเรียบง่าย
ผมว่าเราทั้งคู่ชอบเรียบง่ายครับ อยู่แล้วครับ เพราะว่าเราทั้งคู่อยากจะเอาเงินไปทำอย่างอื่นครับ
อืม
ชัดเจน
ที่จริงมันมีในอย่างปีแรกๆมันมีในฝันไหมว่าถ้าเราจะขอผู้หญิงแต่งงานเราจะ
<laughs> ผมมี ผมมี
ไปยืนตรงไหนไปอยู่ตรงจุดไหน
ผมมีบทอยู่ในหัว
อ่า
ผมมีบทอยู่ในหัวอยู่แล้วครับ
อ่า
มีบทอยู่ในหัว แต่ว่า ด้วยสถานการณ์ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง เวลาอะไรหลาย ๆ อย่างมันมันบีบมาในจังหวะนี้ แล้วเราก็คิดว่าเราอยาก authentic และ pure กับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุด บริสุทธิ์กับความรู้สึกของตัวเองมากที่สุด ไม่อยากสร้างอะไรให้มันเป็นการสร้างขึ้นมา เออคือผมเลยรู้สึกว่าเอาที่มัน real อยู่บนพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ของเรา อยู่กับคนที่เป็นคนของเรา
อืม
อยู่กับทุกๆอย่างที่เป็นของเราที่เราจะก้าวไปด้วยกันสู่อนาคตด้วยกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็
อืม
เอ่อจริงๆแอบคิดว่า เอ๊ะมันมันไม่หวือหวามากพอหรือเปล่าไหมนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีความกังวล
เออแบบสำหรับลี่อะไรอย่างเงี้ยเราเนี่ย once in a lifetime สำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกขอแต่งงานมันก็เป็นความฝันบางอย่างเนาะ
ภาพจำเขา
ใช่ เพราะฉะนั้นเราแค่ต้องสร้างงานแต่งในฝันเขาให้ได้แค่นั้นเองครับ
จริงๆพอขอเสร็จแล้วได้คุยกับเขาไหมว่าเธอรู้สึกยังไงกับ moment นี้
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเขาก็ blank และอื้อมากเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับคือเขาเพราะว่าเขาเดินเข้ามาเขาก็ไม่ได้เห็นอะไรเลยเขาเห็นแค่ผมก่อน
อ่า
เสร็จปุ๊บเขาเห็นยายเขาเสร็จปุ๊บเขาเห็นแม่เขาเสร็จปุ๊บก็เห็นพี่สาวอ้าวหลานอ้าวเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันเป็น step step blank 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 ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับการเซอร์ไพรส์ลี่เป็นสิ่งที่ยากที่สุดครับในชีวิตของผมที่ผมต้องทำฮะ
ทำไมอ่ะ อ่ะตั้งอ่ะตั้งแต่คบมามันมีมั้ย moment เซอร์ไพรส์ถ้าไม่นับเรื่อง
ยากมากพี่คือเอาอย่างนี้เหมือนแบบสมมุติครบรอบ สมมุติครบรอบเดือนกันยาใช่ไหมลี่จะบอกแล้วว่าลี่อยากได้อะไรตั้งแต่พฤษภา
แจ้งให้ทราบ
เพราะฉะนั้นน่ะเราก็เอาละยากกูละทีนี้นึกออกปะเสร็จจะเตือนอีกทีคือปลายเดือนมิถุนา
อืม
กระตุ้นกระตุ้น
อ่า จะเริ่มเตือนกรกฎา
อ่ากันยา
สิงหาเนี่ยเริ่มเตือนแบบอาทิตย์ละครั้งสองอาทิตย์ครั้งละพอกันยานี่แม่งทุกอาทิตย์ละ
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากในการเซอร์ไพรส์ลี่
อ่า
การเซอร์ไพรส์ลี่ที่ง่ายที่ที่วิธีที่เซอร์ไพรส์ลี่ที่ดีที่สุดคือทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อะไรเลย
เบอร์ใส่เหรอ
เบอร์ฮะเบอร์อ๋อเหรออ๋อโอเคทำแบบไม่ได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นคือวิธีที่จะเซอร์ไพรส์ลี่ที่สุดแต่ด้วยการที่คิวลี่ยุ่งมากคิวผมก็ยุ่งมากเพราะฉะนั้นมันเหมือนต้องมีการถามคิวกันล่วงหน้า
นัดนัดเหรอ
ว่าเธอวันนี้เธอว่างไหม
อ่า
พออีถามวันนี้ว่างไหมมันทำแม่งแล้วไงมาอ่าวันนี้ทำไมหรอนึกออกป่ะเราจะพูด
อ่าเขาก็รู้ทันอีก
ช่วยผมด้วย
อ่า
นึกออกป่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับก็พอมันผ่านมาเป็นมันก็เป็น moment ดีๆทุกวันนี้นางก็ใส่แหวนแล้วทำอย่างเงี้ย
จับผมตลอดเวลาเหรอ
ตัดผมตลอดเวลา
เออ
เออะคุยโทรหาเพื่อน
อ๋ เอาติดคำเออเออเออ
อยู่ดีติดขำอะไรอย่างเงี้ยน่ารักดีครับก็
อ่ะ แสดงว่าครั้งนี้คือเซอร์ไพรส์สำเร็จมาถ้า
ก็ถามว่าสำเร็จไหมผมว่าก็น่าจะสำเร็จแหละครับเพราะว่า เพราะว่าเขาก็เดาไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
เราภูมิใจในความที่เราตั้งใจไว้ว่าเซอร์ไพรส์เขาได้แล้ว
ผมไม่รู้ว่ามันคือมันไม่ได้ภูมิใจที่ เซอร์ไพรส์ได้ครับ แต่ เอางี้การการที่ผู้ชาย จะขอ ผู้หญิงหรือ you know คนรักตัวเองแต่งงานมัน มันไม่มี perfect หรอกนะ
อืม
แต่ว่า มันเป็น moment ที่ผมว่าผู้ชายหรือผู้หญิงหรือ you know ยุคนี้ whatever จะขออีกคนนึงแต่งงานนะ มันต้องผ่านการคิดซ้ำมา มากมายพอสมควร
คือเป็นระเบียบเป็นแบบแผน
มันถูกการคิด มามากพอสมควรว่า เราเลือกคนคนนี้แล้วจริงๆนะ moment นั้นแหละเป็น moment ที่สุดมากกว่า moment การขอ
อืม
moment การขอมันเป็นแค่ formality ครับแต่ moment ที่เราเลือกว่าเราจะขอ
อืม
นั่นคือ moment ที่สำคัญกว่า สำหรับผมนะใช่ใช่
ทำไมเราถึงเลือกช่วงเวลานี้ นี่แหละต้องขอแล้วล่ะ
หรือว่ามันเดินครบรอบพอดี
ดวงด้วยครับ
แล้วเกี่ยวกับวันครบรอบด้วยไหม
เรื่องจริง
เราเราดูดวงมาเหรอ
เรื่องจริงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ลี่นี่มูสุด
แล้วเราก็เลยไป
มันคืออยู่ในแก๊ปนี้พอดีเลย
ยังไงบ้างไหนเราเล่าสิ
คือผมอ่ะต้องไปไต้หวัน สิ้นเดือนวันที่สามสิบ สามสิบใช่ไหม
อืม
สามสิบ ประมาณเนี้ยครับ เพื่อไปไต้หวันเนี่ย อ่าห้าวัน
อืม
แล้วมันมีแก๊ปอยู่แค่นี้เลย
อืม
ก่อน
บิน
มันต้องมันต้องก่อนตุลา
อืม
อืม
get feel ปะ
อ่ะเข้าใจ
มันเลย gap มันเหลืออยู่แค่นั้นน่ะแล้วลี่ดันว่างวันนี้
วันเดียว
วันเดียวผมก็ว่างวันนี้วันเดียว
อ่า
วันนี้แหละ
อ่ะแล้วหมอดูเกี่ยวยังไง
ก็เขาบอกว่ามัน gap มันมีอยู่ช่วงนี้ไงพี่
อ่ะอ่ะเขาอธิบายมายังไงว่ากันยามันมันพิเศษยังไง
มันได้แค่ช่วงนี้
คือ มันด้วย ผมเช็คมา
พี่อยากรู้ว่าหมอดูบอกว่ากันยามันพิเศษยังไงก่อน
คืออย่างนี้มันต้องอยู่ระหว่างกันยากับตุลา
อ่า
อ่า
มันต้องอยู่ระหว่างกันยากับตุลาแล้วลี่อ่ะ ไม่อยากให้เป็นในเดือนตุลา
อ่า
กูก็เหลือแค่สิ้นเดือนกันยาไง
อ่
อ่า
เก็ตป่ะมันก็เหลือแค่นั้นไงก็เลยต้องเป็นวันแบบช่วงนั้น specifically
อืม
ให้มันเหมาะสมกับ ดูมานู่นนี่นั่นและของเขาด้วยของเราด้วยแกปมันอยู่ช่วงนี้พอดี
เขาว่าดียังไงถึงต้องเป็นกันยาตุลา
ก็จริงๆแล้วมันก็คือการที่การที่เราแบบ อยู่ด้วยกันแล้วสำเร็จทั้งคู่ด้วยราบรื่นไม่ได้เกี่ยวกับคือผมกับลี่ครับเชื่อเรื่องเรื่องเรื่องดวงไหมเชื่อครับแต่ว่าเชื่อมากกว่าดวงคือการสร้างให้มันเกิดขึ้น
ราบรื่น อืม
ด้วยกัน นะครับแต่ว่าถ้ามีอันนี้มาเสริม แน่นอนมัน why not ถูกไหมฮะเรา เรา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 ช่วยกันอยู่แล้วเราสู้ไปด้วยกันอยู่แล้วแต่ถ้ามีอันนี้มาเสริมด้วย การที่เราสู้ไปด้วยกันช่วยไปด้วยกันมันก็จะราบรื่นง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราเชื่ออย่างนี้ทั้งคู่ก็เลย
ก็วันนี้แหละเออ
นั่นแหละฮะ หน้าฝรั่งแบบนี้แต่ว่าก็มีนิดนึงนะฮะครับผม
เออ
อ่ะแผนต่อไปยังไงบ้างคะพี่พี่
บ้านครับก็บ้านบ้านตอนนี้กำลังทำบ้านอยู่ด้วยกันครับก็ ก็
หลังเสร็จบ้านแล้วค่อยแต่งอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง
น่าจะปีหน้าแหละครับงานนะครับ
อ่ะแล้วหมอดูบอกว่าแต่งเมื่อไหร่
อ่าอันนี้แล้วแต่เราก่อนแต่ว่าบอกไปแล้วว่าปีหน้า
อ่ะ
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดู
แก๊ปไหนอีกที
อีกทีหนึ่งใช่ว่าแบบวันดีเลิกดีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าก็จะมี
อ่ะ
เอ่อ เลิกจดเลิกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่งั้นถามว่าการใช้ชีวิตด้วยกันก่อนแต่งแล้วพอจะเริ่มแต่งงานมันต้องมีปรับอะไรอีกไหมหรือว่ามันโอเคไหมสำหรับเออชิน
ไม่รู้ไม่ได้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเรากำลังสร้างบ้านด้วยกันอยู่
อ่ะแล้วการใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยมันมันโอเคไหมสำหรับชิน
มันโอเคตั้งหยุดมานานอยู่แล้วครับมันโอเคมาตั้งนานแล้วครับมันไม่ได้มีอะไรแตกต่างหรือเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปอยู่บ้านเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ลี่อยู่คอนโดผมอยู่บ้านก็ไปมากลับกลับไปไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ายังไม่ได้อยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็รอบ้านหลังเนี้ยครับนี่คือจุดเริ่มต้นที่เราจะอยู่ด้วยกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบ้านหลังนี้ครับใช่
ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปยังไงบ้างหลังจากที่เขาจะเป็นว่าที่เจ้าสาว
ก็เนี่ยแหละเขาเอะอะก็ปัดผมเอะอะก็แบบเออจับปงจับปาก
ผมมันถ้าผมมันยุ่งยากไปตัดผมไหมหรือว่าไง
ไม่ตัดนางไม่ตัดนางตัดทำไมผมยาวสวย
อ่ะ อ่ะเราดีใจไหมกับสิ่งที่เราทำให้เขาเพราะว่า
ดีใจอยู่แล้วครับดี
เพราะว่าหลายคนก็กดดันว่ามันจะแต่งเมื่อไหร่เพราะวันนี้มันแบบเริ่มเห็นชัดเจนว่า
ผมบอกทุกคนแล้ว ว่า ข่าวดีมีทุกวัน
เออ
ทุกครั้งที่ถามผมว่าเมื่อไหร่ข่าวดีผมก็บอกข่าวดีมีทุกวัน
อ่า
ใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวคุณก็เห็นกันเองว่ามันเมื่อไหร่เพราะว่าท้ายสุดแล้วอะผมอะไม่ได้รู้สึกกดดันจากคนถามหรอก
อ่า
เพราะท้ายสุดแล้ว กดดันกูมาเถอะกูไม่ได้รู้สึกอะไร
อะไรเขาอะเขารู้สึกไหม
เขาอะเขารู้อยู่แล้ว ว่า เราอะ จะขอเขาเขาเราคุยกันเรื่องนี้มาแล้วครับไม่ได้ไม่มั่นใจสำหรับเขามันไม่ใช่ความไม่มั่นใจความไม่รู้สึกว่า
เออ
เอ่อ เธอมั่นคงกับเราไหมไม่ใช่เรื่องนั้นเลยสำหรับเขาสำหรับเขาคือเพื่อครอบครัว สำหรับเขาเราก็ให้เกียรติครอบครัวเขาซึ่งเท่านั้นเลยครับ แล้วก็ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า มันมีความแตกต่างอะไรจากที่เรา เป็นกันอยู่แล้วทุกวันนี้ครับแค่นั้นนะครับ
แต่แหวนเราแหวนเรามันก็ใหญ่มากมันเตะตา
แถม
ก็ใหญ่อยู่นะฮะ
แสบตาไหมแสบตาไหม
เท่าไหร่อ่ะ
แสบตาอยู่
เหมาะสมกับเขาไหม
เหมาะสมที่สุด
ที่ไปอ่ะมันงั้นที่ไปที่มาของแหวนก่อนอ่ะสุดท้ายแล้วมา
เหมาะสมที่สุด ก็นางก็มีสเปคแหวนอยู่
แจ้งให้ทราบอีกแล้วเหรอ
แจ้งให้ทราบ
แจ้งตั้งแต่เดือนไหน
แจ้งไว้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละ
ก็คือให้รู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ยังไงบ้าง
แจ้งให้ทราบ
ยังไงสเปคยังไง
ก็มีเลือกเห็นอยู่นางก็แบบ เออเธอทรงนี้มันสวยนะ ดีไซน์นี้มันสวยนะ นู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นแล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อเออสวยจริง สวยจริงอะไรนู่นนี่นั่น ก็แจ้งให้ทราบว่าประมาณไซส์เท่าไหร่นะ อะไรอย่างนี้ เราก็ตอบตอบโจทย์ตอบสนองให้
อันนี้อันนี้คือเขาถึงไปเลือกเองเลยไหมหรือว่า
ไม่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 ถึงขนาดนั้นลี่ไม่ถึงขนาดนั้น
มี reference
แค่ reference reference แล้วก็คืออย่างนี้ครับด้วยด้วยก็ง่ายคือปรึกษาง่ายครับ เพราะว่าบ้านบ้านของลี่ทำจูรี่อยู่แล้ว ผมก็ปรึกษาทั้งครอบครัวลี่ได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ก็ก็นั่นแหละฮะอย่างที่ทุกคนเห็นแหละครับครับ
ดูเราตามใจเขาทุกอย่าง
เมียเนาะ <laughs> เป็นไงเป็นไง
ไม่ต้องใช้คำว่าที่เลยใช่ไหมใช้คำว่าเมียเลย
no no
เมีย
เออ เราก็ต้องตามใจเขาอยู่แล้ว จะตามใจใครก็ต้องตามใจคนนี้แหละครับ
อ่า
ใช่ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ